สวัสดีพี่น้อง สวัสดียามแลงครับ ห่าน ตัวตัวคนเดียว อยู่ผู้เดียว หากินคนเดียว หากินไปเรื่อยครับ พ่อแม่ก็จักอยู่ไส ออกมาเล่นนำเขาอยู่ เล่นนำทหารนี่แหละครับ ไล่คือจั่งทหารเนาะครับ เบิ่งว่า ห่าน อืม กินไปเรื่อย กินหญ้า กำลังหัดเล่นไปนอนอยู่บ้านนั่น เดี๋ยวไปนอนอยู่ห้องนั้น เดี๋ยวไปนอนอยู่ห้องนี้เนาะ ไปเรื่อยๆเลยบ่ย้านคน อืม ย้านคนปานใด ไปเรื่อยๆ เล็มหญ้าเล็มนี้ ทักทายกันพี่น้อง หันหน้ามาแหน่ พอได้เห็นหน้าแหน่ แป๊บเดียวครับพี่น้อง ใหญ่ไวนะ ห่านนะ <coughs> เออหันหน้ามา นะอืม ทักทายกันพี่น้อง เบิ่งความน่ารักของห่าน ห่านน้อย ผู้โดดเดี่ยว พ่อแม่ก็จักอยู่ไส หากินอยู่ตัวเดียวนี่แหละครับ หมู่พวกก็บ่มี อืมอืม นี่ครับ โอเคพี่น้อง แค่นี้ก่อนครับ ห่านน้อยลาโตลาก่อน ไปแล้วนู่นหันแต่ดากมาเลยบัดนี้ โอเคครับ